ต่อก็ได้เสียทุกกรณีแล้วนะ ต่อวัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีแล้วนะ ต่อวัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีแล้วนะ ราคาแลหน้าลองลาวเลยวัวชน ไอ้แดงอีต่อ ไอ้แดงอีต่อ ไอ้ดำเวียงลงมา ไอ้ดำจุก ไอ้ดำต่อ ไอ้ดำโกง ราคาดันลงมาเลยนะ ราคาดันลงมาเลย ราคาดันลงมาเลย สมาชิก ราคาดันลง โอ้ย แดงต่อ แดงต่อ หมอ ทีเดียวเลยสมาชิก ไอ้ยา รอบลาวครับ รอบลาว ลูลาปาเจเม็ดคูมั่งแล้วนะ ราคาเสียเรียกร้องขึ้นมามั่งแล้วนะ ไอ้แดงอีต่อแล้ว ไอ้ดำจุก เฮ้ย ดำต่อ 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 ราคาดันลงเลย ราคาดันลงมีอีกแล้ว ไอ้ดำแทง เฮ้ย สมาชิก ไอ้ดำแทง แดงต่อนะ แดงต่อ ไอ้ดำแทง ไอ้แดงก็ทิ่มเข้ามา ตัวดำมันตกต่อเลนกลางทิ้งแล้วนะ ดำตาแตกเลยนะ สมาชิกนะ แทงอันนี้นะแม่ง ไอ้ดำนี่อย่าแต่ก้มหัวเล่าๆ นะ แดงเหวี่ยงทีเดียวเล่าเดี๋ยวนะ ไอ้ดำแขวน ตัวดำอย่าแต่ก้มหัวเพลินๆ นะ ตัวดำอย่าแต่ก้มหัวเพลินๆ นะ ไอ้ดำกระแทง ไอ้ดำกอด ดำป้า ดำก้ม ไอ้แดงก็ล็อก ไอ้ดำเหวี่ยงมา ทำท่าพาเดือดร้อนแล้ว ไอ้ดำจุก ขึ้นไปทุบ ไอ้แดงรวบมาแล้ว เอาไอ้ดำจุกเข้าไป ไอ้ดำกอด ดำต่อ ดำต่อ ดำก้ม ไอ้แดงต่อ แดงต่อ แดงต่อ ไม่ไป สมาชิก ดำยอม ดำยอม เอา ต่อจะรัวแล้ว หมอ แดงได้ไม้เดียวนะ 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 แดงได้ไม้เดียวอีกครั้งนะ แดงได้ไม้เดียวอีกครั้ง